เอาใบนู้นด้วยค่ะพ่อ
ชื่ออะไรจ๊ะ
มันมันตรงนี้ เข้ามาอีกค่ะ
ชื่อสุนันทาศรีเมฆค่ะ ถือไว้อย่างนี้ใช่ไหม
สุนันทาค่ะ
สุนันทา
ค่ะ
มีปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
คือตอนนี้ก็คือ เอ่อ เงินทองติดขัดมากและการงาน
เงินทองติดขัดเจ้าค่ะ
เงินทองติดขัดการงานการเงินไม่ดี
แล้วก็การงาน
จ้ะ
มีสุขภาพเป็นยังไง
สุขภาพตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว แต่เคยเป็นโรคหัวใจ แต่ตอนนี้ไม่ ไม่เป็นอะไรแล้วเจ้าค่ะ
สุขภาพไม่มีปัญหาแล้ว
จ้ะ
อ้าว ก็มีเรื่องการงานการเงินติดขัด รู้ว่ามีสาเหตุจากเด็กใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อ่า ท่านเทวดา การงานการเงินติดขัด เคยเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง หนึ่งหรือสอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งคนยังอยู่ครบหรือเปล่า
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เห็นกันนั่นแหละนะมีหนึ่งคนนั่นแหละครับ
ยังอยู่ ส่งผลด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเด็กหนึ่งคนเลยก็อย่ามองข้ามนะยิ่งหนึ่งคนน่ากลัวนั่นแหละครับเพราะฤทธิ์นั้นมากมายเสียเหลือเกิน
อ่าเป็นว่าอยากให้เด็กไปเกิดแล้วใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
หนักแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเจ้าค่ะ
เด็กชื่ออะไร
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละนะ ชายหรือหญิงกันเล่าครับ
ชายเจ้าค่ะ
ชะ
ครับหลวงตา
เธอเป็นชาย
อืม
ตายเองหรือว่าเขาทำ
ขอทำ
อ่าโอเค โกรธไม่โกรธ
โอ้หลวงตา
แค้นไหม
โทษ
แทน
ทำทุกอย่างหรือเปล่า
โทษ
ครับ
แม่ขอโทษนะลูกนะ
อ่าตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้ว
ครับ
เขาขอยุติแล้ว
ครับ
ขอชดใช้ เธอก็อย่าไปทำร้ายทำลายเขา
ครับ
อ่า ชื่อชาย
ชื่อนโมหลวงตา
นะโม
ครับ
อ่านะโมเอ๋ยไปเกิดได้เลยต้องใช้เวลาสิบห้าวันใช่ไหม
ครับ
กินอะไรบ้าง
กินข้าวหลวงตา
บอกไป
กินข้าวต้มกินโจ๊กก็ได้ครับ
ต้มโจ๊กได้หมด
ครับ
โอเค
กินก๋วยเตี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะหลวงตานะ
ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เพิ่มก๋วยเตี๋ยวหนึ่งที่
ครับ
<coughs> เรียบร้อย
หลวงตาอยากกินปลาทาโร่อ่ะ
ปลาทาโร่หนึ่ง
ปลาทาโร่
ครับช้อนใหญ่ๆอ่ะ
หนึ่งซอง นะ
ช้อนใหญ่นะหลวงตา
ซองใหญ่ปลาทาโร่ซอง
ซองใหญ่
ครับ
สีเหลืองไหม
ไม่มีซองใหญ่ก็ไม่มีซองใหญ่ก็ซองเล็กห้าซอง
ไม่เอาซองเล็กที่เกียจฉีกหลายครั้ง
เกียชี
เออเหรอ เหรออ่ะซองใหญ่หนึ่งซอง
ครับ
โอเค น้ำหนมเซเว่น
ครับ
เสื้อผ้า
ครับ
เอาอะไรเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอหลวงตา
ใช่แล้ว
เอาชุดเด็กผู้ชายก็ได้ครับ
เด็กผู้ชายหนึ่งชุดห้าถึงเจ็ดขวบ
ครับ
เจ้าค่ะ
ปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ไปเต่าสองตัวกบสอง
ด้วยหลวงตา
เต่าสองกบสาม
ครับแถมครับ
แถม
กกบสอง
กบสอง
ลบสอง
สามมาหลวงตาบอกสาม
สาม
อ๋ออ๋อ
สาม
หลวงตาแถมมาอีก
แถมแถมแถม
ครับ
เต่าสองกบสาม
ครับ
สังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
พร้อมไม่พร้อม
พร้อมเจ้าค่ะ
ได้หมด
หลวงตาบอกแม่อย่างหนึ่งได้ไหม
ว่ามา
บอกแม่ไม่ต้องเช่าหรอกไม่ตั้งใจส่วนหนูไปก่อนเถอะหนูจะไปแล้ว
เจ้าเรื่องอะไรเจ้าเรื่องไม่มีกระตังเลยดิ
ไม่ใช่
เจ้าเรื่องลูก
ใช่
เขาสงสารลูก
อืม
ยามมากนิดหน่อย
โอ
ใช่
้
อ่าเขาก็สงสารจริงๆอ่ะ
มันยาวร้อยเล่มเกวียนอ่ะผู้หญิงอ่ะอย่างเงี้ยแหละ
อาจจะมีปัญหาก็ได้อย่าไปว่าเขา
ค่ะ
หน้าต่อหน้าหลวงตาแหละ
วันจันทร์ค่ะวันที่สี่
อ่ะอ่ะ
บอกว่าไม่ต้องเช่าหรอกเอาหนูไปก่อนแล้วหนูอยากไปเต็มที่แล้ว
ตั้งใจปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
ถือว่ารักกันจริง
คิดน้อยนอนน้อยอย่าพูดอย่าเยอะอย่าพูดถึงใครอย่าพูดนั่นพูดนี่ตั้งใจปฏิบัติเถอะ
อ่า อย่าเครียดเรื่องเงิน
ครับ
ตามนี้เขาจะได้ไปเกิด
ใช่
จะได้ไม่ต้องมาค้างคากันอยู่อีก
ครับ
เรียบร้อยนะโม
ถ้าหนูได้ไปแม่เขาก็ดีขึ้นเองอ่ะ
เดี๋ยวชีวิตจะดีขึ้นตามนี้
เจ้าค่ะ
มาเมื่อไหร่นะ
วัน วันที่สี่
สี่ที่จะถึงนี้
เจ้าค่ะ
สี่ธันวาคมหกหกเจอหน้าบ๊ายบาย
จ้ะ
ครับ
โชคดี
ครับหลวงตาสังฆทานหนูได้แล้วเหรอ
ได้หนึ่งชุดง่าย
ครับ
ไม่กลัวของขาด
เช็คเช็คเช็ค
กลัวของขาด
เช็คดูก่อนเดี๋ยวขาดหลวงตา
กลัวขาดของไม่มี
พอขาดแล้วมาพูดอีกไม่ได้มาพูดแล้วนะหลวงตา
พอออกนอกห้อง
หมดทีเลย
ห้องนอกห้องเจรจาไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้วอ่ะหลายคนจะยืนเรียกร้องหลวงตา
ไม่ ผมขาดนู่นขาดนี่
ใช่ค่ะนู่นค่ะนี่ยังไม่ได้พูดอ่ะบางทีมันก็ตื่นเต้นพูดไปหมดหลวงตาชวนพูดนู่นพูดนี่จะไปเลยไอ้ที่ท่องไว้อ่ะ
ลืมของ
หมดเลยใช่
ทวงก็ไม่ได้
ใช่ทวงก็ไม่ได้เลยกลับมาเราต้องตามถามก่อนว่าเหลืออะไร
สวยเลย โต๊ะเจรจาปิดไปแล้ว
ใช่ครับ
ไม่มีสิทธิ์อ่าอ่าไม่ลืมแล้วใช่ไหม
ครับไม่เลย
เช็คของเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อย
ไปได้
ครับหลวงตาลาก่อนนะ
บายบาย ต้องเช็คของให้เรียบร้อย